สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ป้าจะพาเดินออกกำลังกายเหมือนเดิม เป็นคนชอบเดินอะนะ ป้าสวเนี่ย บอกเลยว่าชอบเดิน วันนี้ก็จะพาดู เขาจะมีที่เล่นสกีอยู่บนเขาตรงเนี้ยเขาเตี้ยๆ เดี๋ยวป้าจะพาขึ้นเดินขึ้นไปดูเด้อ เพราะว่ามันเป็นหน้าช่วงสโนว์ตกอะเนาะ หิมะตกอะ คนก็เลยจะมาเล่นสกีกัน แต่วันนี้มันเป็นวันธรรมดาเนาะ ไม่รู้ว่าคนจะเยอะไหม คนจะเล่นเยอะไหม ก็เลยเดี๋ยวเราพาเดินออกกำลังกายกันไป เดินกันไปคุยกันไปเด้อ แล้วก็ดูบรรยากาศเนี่ยในป่าสวนสนทางที่จะขึ้นไปบนเขามอ เขาเรียกเขามอเหรอ บ้านเราเขาเรียกเขามอไหม เขาเตี้ยๆนะ เป็นฮิลอ่ะ เขาก็จะมาเล่นสกีกันหน้าสกีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นบนเขาเนี่ย ก็เดินชมกันไป ป้าก็จะให้ดูป่า หิมะตกในป่าเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเราเดินกันไปก็คุยกันไป เดี๋ยวจะมาคุยให้ฟังเรื่องต่อของพวกเมียฝรั่งทั้งหลายที่อยู่ในยุโรปโซนยุโรปต่างประเทศหรือว่าประเทศไหนๆก็แล้วแต่เนี่ย ชีวิตมันไม่ได้สวยงามและสวยหรูนะ เพราะฉะนั้นมันมีปัญหากันเยอะมากเลยกับครอบครัวของคนที่เขาแต่งงานมาในทวีปยุโรปเนี่ย แล้วก็ประการสำคัญนะเรื่องภาษาเนี่ยป้าอยากจะเน้นเลย ก็คืออยากจะให้ทุกคนน่ะถ้าคิดจะเดินสายฝอหรือแต่งงานกับฝรั่งเนี่ย ก็อยากเนาะ อยากให้ใฝ่รู้ใฝ่หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องภาษาเนาะ ภาษาเนี่ยให้มันเยอะๆหน่อยเนาะ ให้มันแน่นอย่างน้อย สื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นภาษาหลักของโลกอะนะ ที่เราต้องใช้เนี่ยก็น่าจะสื่อสารให้มันได้ในระดับหนึ่งก็คือให้มันสาวๆรุ่นใหม่เนี่ยมีโอกาสที่จะเรียนแล้วก็ก็มีโรงเรียนสอนภาษาอะไรกันเยอะแยะมากมายเสียงเด็กเล่น เสียงเด็กเล่นไอ้เมื่อกี้นะพ่อแม่ก็ถามเล่นก็นั่นแหละป้าก็ถึงอยากจะฝากไว้นิดนึงกับสาวๆรุ่นใหม่สาวๆที่อยากจะเดินสายฝอนะไม่ได้ห้ามนะเพราะทุกคนนะอยากจะมีโอกาส อยากจะได้ไปชมบ้านเมืองต่างๆต่างประเทศอยากไปอยู่ในที่ต่างๆอ่ะนั่นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากจะไปก็คืออยากจะก้าวหน้านะแล้วอีกประการหนึ่งอ่ะ สมัยเนี้ยมันก็หาชายต่างชาติน่ะแต่งงานกันได้ง่ายๆโดยการเข้าไปในอินเทอร์เน็ตหรือหรือคู่เว็บคู่หาเว็บอะไรประมาณเนี้ยแต่ป้าน่ะเรื่องอย่างเงี้ยบอกเลยแนะนำไม่ได้เพราะป้าน่ะไม่เคยไม่เคยหาคู่ทางอินเทอร์เน็ตหรือมีประสบการณ์ทางด้านนั้น แต่ก็จะมาบอกมาเล่าว่า โอ้เนาะ ใครที่อยากเดินสายฝอนะป้าขอแนะนำเลยประการแรกเนี่ยเรื่องภาษาเนาะ ภาษาเนี่ยถ้ามีโอกาสเรียนน่ะเขามีโรงเรียนสอนภาษาต่างๆนู่นนี่นั่นที่ว่าเปิดสอนกันอยู่เนี่ยป้าอยากจะเน้นน่ะเนาะ เน้นเน้นให้ไปอ่ะไปเรียนไปเรียนภาษา อย่างน้อยๆเราได้ภาษาอังกฤษเนี่ยนะอ่านออกเขียนได้เวลาเรามาอยู่ต่างประเทศเนี่ยการติดต่อส่วนราชการ การติดต่อ กับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นอะไรร้านค้าหรืออะไรสิ่งต่างๆเนี่ยมันเป็นปีกย่อยที่เราจะต้องพูดกันอีกมากมายนะนะ ป้าก็อยากจะให้ทุกคนน่ะ สามารถสื่อสารไม่ว่าเราจะไปหาหมอมันก็จำเป็น เวลาเราเจ็บป่วยไข้ ลูกเต้าไม่สบายอะไรเงี้ยเรามานั่งรอแต่สามีอย่างเดียวอะไรก็รอแต่สามีเอกสารอะไรก็ทำไม่เป็นต้องรอแต่สามีเพราะฉะนั้นป้าอยากจะแนะนำให้ทุกคนน่ะ ไปใฝ่ ฟ้าหาความรู้เกี่ยวกับด้านภาษาเนี่ยภาษาอังกฤษอ่ะ ให้มัน มีพื้นฐานในระดับหนึ่งไม่เรียกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเจ้าของภาษาหรอกเนาะเอาแค่อย่างป้าก็ไม่ได้มีความรู้มากหรอกนะป้าก็แค่โอเค หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละมันก็พอสำหรับที่เราจะใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศคือเราสามารถทำ อะไรเองได้ติดต่อราชการได้จ่ายบิลได้ ไป ติดต่อราชการแล้วก็สามารถกรอกแบบฟอร์มเป็นภาษาอังกฤษเวลาเขาสอบถามเราหรือว่าเวลาเขาเขาสัมภาษณ์เราอะไรเงี้ย เราสามารถที่จะตอบได้อย่างฉะฉานโดยที่เราไม่ต้อง ไม่ต้องปวดหัวให้เขาต้อง มาหาล่ามหาอะไรให้เราอีกอะหลายเรื่องมันไม่ได้ยิ่งตอนถ้าเราไปหาหมอเนี่ย เนี่ยป้าเห็นอะ เยอะเลยมากเลยก็คือติดต่อภาษาสื่อสารอะไรไม่ได้ก็ต้องใช้ล่ามใช้อะไรทั้งหมดมัน มันก็เป็นเรื่องยุ่งยากหลายอย่างอะนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราคิดจะเดินสายฝอหรือไปต่างประเทศไง ป้านะแนะนำเลย แนะนำให้ไป ไปอะเนาะไปเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยเรียนเยอะๆใฝ่รู้ใฝ่เรียน เนาะ แล้วเวลาเรา เดินทางต่างประเทศเนี่ยเราต้องใช้ภาษาเนี่ยเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นอ่ะป้าจะมาแนะนำให้ทุกคนอ่ะ เนาะ สาวที่อยากจะ ไปใช้ชีวิตกับฝรั่งอะนะต่างชาติต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมอะไรก็แล้วแต่เนาะ ป้าก็เลยอยากจะมาแนะนำอ่ะให้ทุกคนอ่ะนะ ไป เนาะ หาความรู้ หาข้อมูล หาอะไรต่างๆเนาะเพื่อเป็นความรู้เพื่อเป็นพื้นฐานให้ให้เรามีพื้นฐานเวลาเราไปไหนอะเนาะ เราก็จะได้ไม่ถูกมองเหยียดอะ ว่าเขา โอ้มึงมาจากประเทศอะไร ประเทศมึงไม่ได้พัฒนาเหรออะไรอย่างเงี้ยมึงพูดไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมึง มาจากไหนอะไรประมาณนั้นน่ะนี่ป้าก็ไม่ได้ดูถูกหรือว่าอะไรนะป้าก็มาแนะนำได้เท่า เท่าที่ว่าสัมผัสมาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าป้าก็เคยเจอ เจอมากับตัวนะที่ว่าโดนเหยียดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้คนที่มันเหยียดเราอ่ะมันเหยียดผิดคนไงอย่างป้านะ ถ้าใครมาเหยียดป้านะ ป้าก็คือ ก็เอาตัวรอดได้อะก็คือตอบกลับได้อะตอบกลับโดยใช้ภาษาที่ว่าด่าแล้วยืนงงอะ เรียกว่าฝรั่งยืนงงในดงคนไทยอ่ะ รับรอง ถ้ามา ทำไม่ดีหรือกิริยามารยาททรามอะไรอย่างเงี้ยป้าก็ไม่เอาไว้เหมือนกันนะ ป้าบอกเลยแล้วสั่งสอนกลับไปเลย เรียกว่าไม่ได้สั่งสอนตัวต่อตัวนะสั่งสอนให้อายคนไปเลย เรียกว่าให้ ให้ได้รู้ไปเลยว่าเฮ้ย ยูจะมาเหยียดไม่ได้นะ นะคนเราเนี่ยมันเสมอภาคกันเพราะฉะนั้นนะ ป้าอยากจะแนะนำสาวๆเด็กๆรุ่นหนูๆน้องๆลูกๆเนี่ย เนาะที่อยากจะเดินสายฝอน่ะ ให้ มีความ ใส่ใจกับเรื่องภาษานิดนึงเพราะฉะนั้นเวลาเราไปไหนหรือว่าเราทำอะไร เรามาอยู่กับ ชายต่างชาติเนี่ย เนาะ มันก็จะได้ดูว่าเฮ้ย เนาะเราก็ไม่ได้โง่เขลาเต่าตุ่น เราก็ไม่ได้เป็น ประเภทว่าอะไร ด้อยพัฒนาหรืออะไรมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่สามารถสื่อสารรู้เรื่องไง เพราะฉะนั้น เนาะ ป้าก็ ขอฝากไว้อะเนาะโหเดินขึ้นเขามันเหนื่อยมากเลยเดินไปพูดไปอะแต่ก็อยากจะให้ทุกคนอะเนาะ ได้ ได้ ได้เก็บไปคิดสักนิดนึง เนาะเก็บมาบอกมาเล่ากันน่ะ เก็บ ไปคิดสักนิดนึงว่าโอ้เนาะ นี่มันก็เป็นพื้นฐานนะมันเป็นพื้นฐานขั้นแรกๆนะที่ เรา อย่ามองข้าม เนาะอย่ามองข้ามไปว่า เฮ้ยอันนี้มันไม่สำคัญอะไรเงี้ยตามหลักแล้วมันสำคัญมาก สำคัญมากเลยในการใช้ชีวิต อยู่ร่วมกันเนาะ กับ ต่างชาติอะ ไม่ว่าจะเป็นสามีเราหรือว่าคนรอบข้างของสามีเรา หรือว่า วัฒนธรรม อะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเนาะป้าก็ขอฝากไว้ เนาะ อันนี้มาให้ดู เพราะงั้นเรามา ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะให้ดู อ่า บรรยากาศข้างบนฮิวเนี้ยเดินขึ้นมาถึงฮิวแล้วเดินขึ้นมาถึงบนเขาแล้วเป็นบรรยากาศ ที่คนเขามาเล่นสกีกันเดี๋ยวเราจะให้ดู ป้าจะให้ดูโอ้ยเหนื่อยหอบ สวหอบมากเลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้า ว่าคนที่เขามาเล่นสกีกันเนาะ ประเทศเมืองหนาวยุโรปเนี่ยที่คน มีเวลาก็มีกิจกรรมเนาะ มาเล่นสกีเล่นอะไรกันเดี๋ยวป้าให้ดูเนาะ เนี่ยมาเดินออกกำลังกายกัน เพราะฉะนั้นวิว สามร้อยหกสิบองศา ให้ดูกันนะจ๊ะ เนี่ย ช่วงที่หน้า summer ป้าก็มาถ่ายให้ดูแล้วหน้าร้อนน่ะแต่ว่าช่วงนี้ เป็นช่วงฤดู หนาวเนอะ winter คนก็จะมาเล่นกันโอเคเดี๋ยวป้ากลับกล้องให้ดูเนาะเราดูกัน ดูสิเนี่ยคนเข้ามาเล่นสกีกัน สกีหน้าหนาวแต่ป้าก็ยังไม่เคยลองสักทีนะกลัว กลัวความสูงอะตอนที่มันไหลลงไปเนี่ยอู้มันหวาดเสียวเนาะมันไม่เหมือนตอนที่ เราเป็น หนุ่มๆสาวๆอะ ตอนที่เราเป็นหนุ่มๆสาวๆเนี่ยเนาะ เราก็ ไม่มีความหวาดกลัวอะไรทั้งนั้นเราก็เล่น ได้ดูซิเด็กๆเขาเล่นกัน ดูซิเนี่ยเห็นไหม เด็กๆเขาเล่นกัน เด็กๆเล่นกันนะนะโอ้จับจับหลักขึ้นมา ที่เนี่ย เนี่ยเป็นบรรยากาศเนาะ บรรยากาศที่เขาเล่นสกีกัน เนี่ย ก็อยากให้ดูนะ คนที่อยู่เมืองหนาวมันก็ต้องหากิจกรรมอะไรทำ เพื่อให้ว่าเราไม่หนาวไม่เหงา ไม่ได้ เขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นโรคซึมเศร้านู่นข้างล่างนู่น เห็นไหม ข้างล่างนู่นนะคนมาเล่นเออป้าคิดว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาไม่มีคนเล่นเนาะแต่ว่าวันนี้ก็กลับกลาย มีคนเล่นเยอะแยะเลยเนี่ย กีฬาสกีเนี่ยมันเป็นกีฬาโปรดของคน แถบเมืองหนาวเลยนะแถบยุโรปเลย ข้างล่างนู้นก็เป็นทะเลสาบที่เคยถ่ายให้ดูตอน summer นะ โอ้ยคนเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูสิ คิดว่าจะไม่มีคนที่ไหนได้มีคนนะเนี่ยคน คน คนเยอะ เด็กน้อยคนเยอะอุ้ยน่ารักดูสิโบกมือให้ โอ้ยน่ารักมากเลย เขาเล่นเนี่ยพ่อแม่ก็จะพามาเล่นลูก เล่นกัน ดูสิ น่ารักมากเลย ตัวเล็กตัวน้อยไม่ต้องกลัวเลย เพราะลูกคนเมืองหนาวเนี่ยนะเด็กที่อยู่เมืองหนาวเนี่ย เด็กที่อยู่ยุโรปเนี่ยเขาจะไม่กลัวเรื่องความสูงความอะไร ก็จะเล่น ได้หมดเลย อันนี้ให้ดูวิวสามร้อยหกสิบองศาไปก่อนเลย ดูสิ เนี่ยเขาก็มีเครื่อง ข้างล่างมีร้านกาแฟนะ ก็ร้านกูแฟ ร้านกูแฟ โดนงโดนัทอะไรเขาก็มีให้กินอยู่ข้างล่างอะ เนี่ย อู้ เด็กน้อยเห็นไหม เก่งมากเลยอะ เล่นกัน ดูที่เนี่ย เดี๋ยวป้าหมุนกล้องช้าๆ ถ้าหมุนเร็วๆ เดี๋ยวก็จะไม่ได้ดู ไม่ได้ดูภาพที่สวยงาม เนาะ เดี๋ยวเล่นกัน เนี่ย เวลาเขาขึ้นมาเห็นไหม เขาก็จะดึง เวลาขึ้นมาเนาะ ก็จะมีสายพานนะ สายพาน เห็นไหม เวลาเขาขึ้นมาจากข้างล่างอ่ะ เขาจะมีสายพานให้อ่ะ ดึงขึ้นมา จับสายพานกันขึ้นมา สายพานที่อยู่ข้างล่างอ่ะ เขาก็จับสายพานเด็กๆ จับสายพาน เดี๋ยวซูมให้ดูก็ได้ เนี่ยเห็นไหม จับสายพานดึงขึ้นมากันข้างบน พอมาถึงข้างบนเขาก็จะปล่อยสายพาน เด็กเล็กเด็กน้อยก็เล่นกันเป็นอีกเล่นกันได้นะ เล่นกัน ไม่ต้องให้ผู้ใหญ่ มาควบคุมอะไรทั้งนั้นน่ะ เด็กๆน้อยๆข้างบนน่ะเก่งมากเลย เล่นกันดูดิ เก่งมากเลยอ่ะ เห็นไหมเล่นนะ รอบๆก็จะเป็นหิมะสโนว์ดูสิสวยงาม นี่คือกิจกรรมของคนคนอยู่เมืองหนาวอ่ะ คือทำแล้วไม่ให้มัน ให้มันมีกิจการอะไรทำเพื่อให้มันเพลิน มันจะได้ไม่เป็นโรคซึมเศร้า มันจะได้ไม่ ไม่จิตตกอะนะ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูกัน อันเนี้ยดูดิ จับสายพานกันขึ้นมาโอ้โหแหมคู่รักบางคนก็เขามาเล่นด้วยกันนะก็จับสายพานสายพานขึ้นมา ข้างล่าง ดูข้างล่างดิ เล่นกันแบบไม่กลัวเลยเห็นไหม ไหลลงไปไม่กลัวเลยบางคนแบบโอ้โห เล่นกันแบบเก่งมากเลยอะ professional ดูดิ เด็กๆเล็กๆลูกเนี่ยเห็นไหมพ่อเล่นลงไปก่อนลูกก็ตามลงไปอู้ยน่ารักมากเลย เห็นไหมเนี่ย สนุกสนาน วันนี้เป็นวันธรรมดาแท้ๆเลยนะ ข้างล่างนู่นเห็นเป็นร้านกาแฟ ตรงนู้นก็จะเป็นทะเลสาบ ของเมืองฟินเขาคือหายาลาวีเนาะ ดูสิ บางทีก็จะเป็นครูนะที่พามาเล่นเนี่ย พวกครู ครูในโรงเรียนจะพาเด็กมาเล่น วันนี้เป็นวันธรรมดา ครูก็จะพามา เนี่ยดูดิ เล่นกันแบบ เล่นกันแบบ professional นะ คนแก่เล่นไม่เป็นหรอกป้านี่เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นหรอกจ้า เพราะไม่เคยลองไงกลัวความสูงไงกลัวว่าลื่นลงไปแล้วเราก็จะม้วนตามลงไปอ่ะเนาะเราก็เล่นไม่เป็นเนี่ยเห็นไหมก็มีสโนว์บอร์ด สกีสโนว์บอร์ดอะไรก็เล่นกันได้หมดเพราะเด็กที่นี่มันจะ ชินแล้วเขาเล่นมาตั้งแต่เล็กๆไง บางทีสองขวบสามขวบนี่นะฝึกให้เล่นกันแล้วนะเขาสอนแล้วล่ะเนี่ย สอนให้เล่นน่ะ เพราะในโรงเรียนโรงเรียนที่เด็กเรียนกันเนี่ยโรงเรียนธรรมดาก็จริงแต่ว่า เขาก็จะมีกิจกรรมของเขาเป็นพวกวิชาพละอะเนาะ ก็สอนให้เด็กเล่นเนี่ย เอาเด็กมาฝึกเล่นสกี เล่นสเก็ตบอร์ด เล่นไอซ์สเก็ตอะไรพวกนี้ไง แต่อันนี้มันเป็นสเก็ตบอร์ดกับ สกี เห็นไหมเขากำลังใส่นะวิธีใส่ของเขาต้องเกาะขาให้แน่นเลยนะ มันจะได้ไม่หลุดเวลาไหลลงไปน่ะเขาเกาะขาเห็นไหมเกาะให้มันแน่นน่ะ พอเกาะมันแน่นปุ๊บเวลาเขายกอะกระดานมันก็จะไม่หลุดจากขาเรา ไม่หลุดจากเท้า เห็นไหมเขาก็จะลอง ลองว่ามันจะหลุดจากขาไหมลองว่ามันจะน่ะเห็นไหมเด็กมันโดดเห็นไหมมันโดดโดด โดดโดดลองไงลองว่าเฮ้ยแน่นไหมอะไรเงี้ยลงไปแล้วเห็นไหม ลงไปแล้วสนุก สนุก ตอนลูกเล็กๆอ่ะเนาะ มันก็มาลองเล่นกันเนี่ยโรงเรียนก็พาไปลองเล่นไอเตียอีแม่ก็เล่นไม่เป็นหรอกอีแม่ก็เล่นไม่ได้ เพราะว่าเรามันไม่ใช่ กีฬาของเรา เพราะเรามันเกิด ไม่ได้เกิดเมืองหนาว เรามันเกิดเมืองร้อน เราก็ไม่ได้ฝึกฝนมาตั้งแต่เด็กๆคนที่เขาเล่นเก่งเล่นเป็นเนี่ยเขาก็ได้รับการฝึกฝนมาตั้งแต่เล็กๆก็เล่นกันไป เนาะ วันนี้ก็พามาดูมาชม พูดคุยตามภาษาคนแก่สวที่แบบ ไม่มีอะไรทำว่างก็พาไปนู่นไปนี่มาชมกัน นู่นนี่นั่นสารพัดวันนี้ก็จบคลิปแค่นี้ก่อนเด้อลากันด้วย วิว สวยๆของฤดูหนาวฤดูหิมะตก พามาดูเล่นสกีบอร์ด ลากันไปด้วย กิจกรรมสโนว์บอร์ด สกีบอร์ด ของเมืองฟินจ้า อย่างนั้นเราก็ไปก่อนเด้อ ป้าสวไปก่อนนะ ไปแล้ว บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบายจ้าทุกคน ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนเด้อจ้า